แค่บอกว่าอยากกินปลาเผา ก็เลยเกิดทริปนี้ขึ้นนี่ก็ปลาช่อนที่ตกได้จากร่องสวน ก็จัดการเผาเกลือไปเลยค่ะ สดๆหวานๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอพิมายนะคะ นี่ก็เป็นผลงานเช้านี้ ที่ได้มาจากร่องสวนรอบๆแคมป์ของเรา ทริปนี้สบายหน่อยมีคนมาชงกาแฟให้ หลังจากที่เขาเมารอบที่แล้วแล้วเผลอรับปากทุกคนไว้ ก็เลยต้องมาชดใช้กรรมที่เคยพูดเอาไว้ ในทุกกลุ่มก็มักจะมีหนึ่งคนที่ทำตัวแปลกๆอยู่เสมอ
ที่เป็นโอเลี้ยงอ่ะไหมโอเลี้ยง
นี่หรือเปล่าที่เขาเรียกว่า perfect shot
มองอะไรเขาขนาดนั้น
เป็นบุญปากของแอดจริงๆ ละเมียดละไมเหลือเกิน เมล็ดกาแฟก็มีกลิ่นนั้นกลิ่นนี้กลิ่นโน้นให้เลือกเยอะแยะ
ช่างเอา
ยังไม่ทันได้ชิมเลยก็หอมฟุ้งไปทั่วแคมป์แล้วค่ะ
ความ มน นี่ไงพิลาเต้ได้ มันต้องมีเครื่องส
มีกาแฟแล้วก็ต้องมีขนมปังใช่ไหม
ถามมึงไม่รู้เรื่องเลยนะก็กูกินไม่เป็นด้วยไง
ก็กลัวจะเหงาอะก็เอาขนมปังมาปิ้งซะหน่อย เป็นบรรยากาศตอนเช้าที่ดูสนุกสนานวุ่นวายหน่อยๆจิบกาแฟไปกินขนมปังไป
อะไร ใจอะไรสั่น ใจสั่น มันต้องทำแกลบไม่ได้แล้วแกสมาธิสั่นแกจะจวกทีเดียวป่ะ
แล้วก็ฟังเรื่องผีไปนะคะ วันนี้อาจารย์ฟ้ามาเล่าเรื่องผีให้เราฟังด้วย
มันก็ชี้ขึ้นตาม ชี้ไปที่ปลายเนินไปเห็นเป็นพระ
เล่าไปหัวเราะไป มันจะน่ากลัวไหมเนี่ย
รูปหนึ่งกำลังเดินนำหน้าผมอยู่
จบภารกิจตอนเช้าจากที่แคมป์เรานะคะ เราก็ จะไปต่อกันที่คาเฟ่ร้านกาแฟประจำอำเภอนะคะ จบจากร้านประจำอำเภอเราก็ไปต่อที่ร้านเดินมา จบทริปแบบงงๆค่ะทุกคน